ไปตามน้องมิ่ง พอน้องมิ่งมาบ้านตัวเองก็ไม่ให้เขาเล่นนะ
ไปใส่
วันนี้เราไปตามน้องมิ่งอีกแล้ว
มามามา พอกันแล้ว โอ้ยมุนคุยเอารถผ่าน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาโชว์แพรวพราวความน่ารัก เออน่าละเล่นน้ำอยู่นั่นละพี่ดาว ดมซื่อๆดมซื่อๆเล่นน้ำอยู่นั่นละพี่ดาว เขาจะเอาแม่แป้งเราเด้อ พี่ดาวเล่นน้ำอยู่นั่นละน้องมิ่งจะเอาแม่แป้งเราเด้อ แช่แช่เบา
นิ่งนิ่ง
ไปมิ่งไปเล่นอ่างสปานะพี่ดาวไป
มาเลย มามามา
แม่พี่ดาวไปทำแม่ปะ ติดกันเลยได้บ่อยบ่อยไปเลยได้บ่อย
โอ้ยโอ้ยแม่แม่มิ่งแม่แม่แม่มิ่งแม่แม่มิ่งแม่
เบิ่นเบิ่นเบิ่น ยัง
ไปเล่นน้ำพี่ดาวไปลูกไป เร็วเล่นสกุชชี่นะพี่ดาว หลักสิน้ำแต่แม่แถ่ห่วย ไปเล่นน้ำพี่ดาวพุ่นแม่
ไม่หนักขา
สะกิดไว้สะกิดไว้บอกว่าอย่าดื้อไปเล่นน้ำพี่ไปเล่นน้ำอ้ายไปไปเล่นน้ำอ้ายแม่แป้งบอกไปเล่นน้ำอ้ายไป
เอา
แม่แป้งบอกว่าไปเล่นน้ำอ้าย มาแล้วเด้อมิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ยแม่แม่ผมเด้อแม่อ้ายเด้อมิ่ง มิ่งเอ้ยมิ่งแม่อ้ายเด้อมิ่ง
ไม่อายอ่ะ ไม่อายได้
ไปยังไงเนาะบัดนี้พี่ลงกับเป็นคนให้กำลังใจพี่ลงให้กำลังใจครับ
ร้อยก็พอวันนี่ อ้วนไปเลย
อะไรแล้วหนาเรานี่หือ เรามีอะไรกันนี่
โอ้ บ่ายมิ่งจักหน่อยเลย เออเสียงดูดจวบจวบจวบ
ไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงหรอก
ทำอะไรอ้วนอายน้องมิ่งไหมน่ะไปไปมิ่งไปลงอ่างสกุชชี่เลยมิ่ง มิ่งไปลงอ่างสกุชชี่เลยไปเลย ไปเลยมิ่งไปเลยมันรอดบ่ได้โอ้ยหน่อเบิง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  เอาข้านเอาข้านเอารอดเอาข้านเอาข้านเอา
ไปเล่นน้ำมาไป ไปไปน้ำครับ
หมุนสระด้วยหมุนสระด้วย
ไปแล้วค่ะไปแล้ว ลงอ่างสกุชชี่แล้ว
มาน้องพออาบให้อ่ะน้อง มามิงนะ
เอา
มาน้อง
ใส่น้ำบ้านนี้ไม่กลัวกลัวใส่น้ำบ้านตัวเอง
มา มามิงนะ
อ่ะแล้วลงอ่างสกุชชี่นั่นพี่ดาว ลงไปลงไปไปเล่นอ่างสกุชชี่กับพี่ดาวเร็ว
ไปหายังแต่แม่แป้งเถอะอุ้ย แม่พี่สาวจะไปห่วงแม่ได้ป่ะเนี่ย
ไปลูกหลาไป
มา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 
ไม่ยอมไม่เล่นผมไม่เล่น
ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ๊
ไปใส่บันเหนียวเครียดแล้วเด้อพี่ดาว พี่ดาวเครียดแล้วพี่ดาว พี่ดาวเครียดแล้วพี่ดาว
มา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 
ไม่ยอมลงอ่างกับพี่ดาวเลย
มาเร็ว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 
ไม่ยอมลงอ่างกับพี่ดาวไปแล้วค่ะไปแล้ว
เรียนยังมันมีเสบียงไหม
ไปแล้วไปแล้วกล้วยไม่สุกครับกล้วยไม่สุกครับ
เหมือนกันเลย
ไม่สนใจ ดาวไม่สนใจน้องมิ่ง เข้าเต้าเฉย ส่วนน้องมิ่งนะคะนู่น ไปแล้วครับงอนพี่ดาวกลับบ้านแล้ว งอนพี่ดาวกลับบ้านแล้วครับ อันนี้ก็มาดูดนมแม่แป้งเฉย สนใจน้องมิ่งหน่อยน้องมิ่งเขามาเล่นด้วยนะสนใจน้องหน่อย
มากินนุ่มไปดีกว่าอยู่ไหนเล่นเบาเหรอ
สนใจน้องหน่อยไป
มาใส่อีก
จะไปไหนทีนี้จะไปไหน ไปตามน้องมิ่งพอน้องมิ่งมาบ้านตัวเองก็ไม่ให้เขาเล่นนะ
ไปใส่อีก
ตอนนี้เราไปตามน้องมิ่งอีกแล้ว
มามามา ไปแล้ว พอกันแล้ว โอ้ยมุนคุยเอารถผ่าน โอ้ย
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยข่อยสิเบิ่งทางไหนดอก ข่อยสิเบิ่งผู้ใด พูน พูน พูนอันนั้นไปใส่เงี้ยนพี่ดาวพี่ดาวมาใส่เงี้ยนน้องมิ่ง ข่อยสิเบิ่งไผบาทนี่ ข่อยเบิ่งไผบาทนี่
เอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ไปแล้วไปแล้วบานี่
หนาเปิ้ลน่ะ เออ
เอา โอ้มูเจ้านี่ซะแม่นแสบพ่อกันเนาะอยู่ใกล้กัน เออ
แชร์นะครับ
คักขนาด
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวยเมื่อย เต้นตัวไปตัวมาอยู่
โอ้โอ้ ลงบวกแล้ว มิ่งสิลงบวกแล้ว
เออดาว
มิ่งสิลงบวกแล้ว
อ้วนเลย
เออ
อ้วนเล็กอ้วนใหญ่ครับดิ
ขี่เลยขึ้นขี่อ่ะขึ้นขี่พี่ดาวเลยเออ เออเออ
นี่เป็นตัวไมโชว์พี่ดาว
เออ มิ่งสิขึ้นต่อไม้โชว์พี่ดาวแล้ว
โอ้โหเหมือน
สุดดันดากดันตูดดันตูดดันตูดไปไหน สิไปใส่กันสองอ้ายนี่
เอามาไปดิ
ขี้ด่าคือกันโอ้ขี้ดื้อคือกัน เอานอนนอนนอน
ตดใส่จะบาดเลยนะมิง มิงตดใส่จะบาดเลยนะมิง ตดจะบาดเลยนะมิง อ่ะขึ้นโชว์มิงมึงขึ้น อ่ะขึ้นต่อไหมแล้วขึ้นเออนี่ขึ้น โชว์พ่อพัดมึงเอา ว่าอยากกลับบ้านแล้วเศร้าเรียนแล้ว เศร้าเรียนไป เศร้าเรียนละไป โอ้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 ตดใส่จะบาดซะเนาะ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้หมูอ้วนถ้ามีน้องนี่โอเคนะครับแบบนี้โอเค โอ้โหยัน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 พี่ดาว ที่ขาน้องง่างตะแหลมน่ะ เตะจะบาดนั่นน่ะ มิ่ง เตะจะบาดเนี่ยตดใส่ไหมตดอะไร เออ เฮ้อนั่นน่ะเออนั่นน่ะ มิ่งสักไล่พี่ดาวเนี่ย ดื้อตัวดื้อน้ำกันเนาะ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า บ๊ายบาย